ครับผมคู่ที่สามเนี่ยฮะนั่นก็คือพัทยายูไนเต็ดเจอกับอุบล ยู เอ็ม ที นะครับ
ครับก็ทีมพลังหนุ่มอย่างพัทยาเกมเยือนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีสักหน่อยนะครับแต่ว่าในบ้านพวกเขาเนี่ยก็น่ากลัว
อืม
ขณะที่อุบลยูเอ็มทีต้องบอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับไม่รู้ว่าเกมนี้จะจูนกันติดเลยไหม
ครับ
นะครับ
สถานการณ์กำลังไม่ค่อยดี
ครับ
นะครับเกมรับในเสียประตูทุกนัดแต่ที่สำคัญ เรื่องของโค้ชยังคาราคาซังเหมือนกันคือได้ซูโกะแคมเบจจริง
ครับ ครับ
นะแต่มีข่าวว่าสกอตต์คูเปอร์เนี่ยจะเข้ามาเป็นเหมือนประธานเทคนิคอ่ะ
ก็คือเหมือนไปนั่ง เป็นตำแหน่งที่อาจจะสูงกว่านะครับแต่ให้คัมเบะคุมทีมแต่ด้วยวัฒนธรรมฟุตบอลไทย
ใช่ อืม ครับ
ส่วนมากก็อาจจะเป็นความกดดัน พอสมควรหรือเปล่านะเกิดถ้าเกิดคัมเบะเนี่ยทำผลงานไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันอีกในฤดูกาลนี้นะครับ
ใช่ใช่ ครับ อ่าก็ถือว่าเป็นนัดวัดใจของอุบลเหมือนกันถ้าแพ้เกมนี้พวกเขาก็เหนื่อยนะนะครับเพราะจะแพ้ติดต่อกันมากๆขณะที่ทางฝั่งของพัทยาเองในบ้าน
ครับ ใช่ ครับ
มองว่าสวยหรูกว่าเขาค่อนข้างเชื่อใจได้
ครับถ้าเกิดนับการหนีตกชั้นห้าทีมเนี่ยพัทยาเองถ้าเกิดมองจากอันดับตารางคะแนนก็ยังถือว่าไม่ค่อยปลอดภัยนะครับแต่ว่าเกมนี้ในบ้านเนี่ยเชื่อใจได้นะครับก็น่าจะสามารถชนะทางด้านของอุบล
อืม ครับ
ยู เอ็ม ที ได้ครับ
ครับ